น่าจะตัวใหญ่ โอ้ย สองตัว
สองตัว
สองสาม
สองมั้ง <laughs> ลุ้นลุ้น
สองสาม รุ่นรุ่น หนึ่ง สองโอ้ย
สอง
สองตัว
สองตัวค่ะ
มิน่าถึงว่าทำไมมันถึงหนัก
มา อันนี้
อันนี้หนักอะ
โอ้ย <laughs> หนักหนักหนัก
นี่หนักกว่าเขาก็
มามา
มาลุ้นกัน
อุ้ยอุ้ย
โอ้ ดู โอ้อนาคอนดา ดูใหญ่อะ เกือบเท่าข้อมือของแม่บ้าน
สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆนะทุกท่านคะวันนี้จะพาไปดักบังลันนะคะ วันนี้เหยื่อของเราจะใช้ปลาตะกับนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีปลานิลค่ะ แต่ใช้แทนกันได้นะคะ เวลาย่างก็ย่างให้มีไหม้นิดๆนะคะ แต่ย่างให้แห้งด้วยนะคะ นี่ลักษณะก็จะมีตัวประมาณนี้ค่ะกำลังพอดี ในบังลันเนี้ยใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดักก่อน แล้วเราไปลุ้นกันพรุ่งนี้เช้ากันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ ไปค่ะมาค่ะ มากู้บางลันค่ะ ที่ดักไว้เมื่อวานค่ะ มีตัวหรือเปล่า ไม่มีค่ะ มาค่ะ มาลุ้นกันบอกนี้อีกจะมีไหมเนาะรู้สึกได้เลยว่า
มีตัวผมว่าหนักด้วยนะ
มีตัว
ลักษณะเหมือนเหลืองๆลองเขย่าดู
มีค่ะ
หนักไหม
นี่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 
ฝีมือเหมือนกันนี่
ไปค่ะไปดูกระบอกต่อไปค่ะ
หนักเปล่าวะ หนักป่ะดูขอดูหน่อย
อืม
โอ้ใช้ได้อยู่ตัวนี้ ไปเดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวกู้เสร็จแล้วก็กลับมาเอาดักไว้ทั้งหมดกี่กระบอกอะ
มีทั้งหมดสิบเอ็ดกระบอกค่ะ
ไปครับลองไปลุ้นไปชมไปเชียร์ของเขา <laughs> เมื่อวานตอนดักไม่ได้มากับเขานะครับ เลยไม่รู้เขาเอามาเท่าไหร่เห็นเขาเตรียมกระบอกแล้วก็ออกจากบ้าน
เรามาดูกระบอกนี้กันค่ะ อุ้ย โอ้ยมีค่ะ นี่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 
อุ้ยเหลืองเลยตัวเนี้ยดูดิ เหลืองอ้อยเลยหนักไหม
เอ๊หนักนะคะหนักหนักหนัก
หนักหนักก็ใหญ่
จับดูไหม <laughs> อวดสรรพคุณหน่อย
อืมไม่ดูว่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไปรุ่นตอน
จับ
เทดีฟ่าเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน
ไปค่ะไปดูกระบอกต่อไปค่ะ
น้ำไม่ลึกนะครับดู <laughs> น้ำแค่ตะตุ่ม ก็ถือว่าที่สอนไว้ใช้ได้นะครับ
มาค่ะมาดูกระบอกนี้กัน
<laughs> ดักบนบกแบบนี้เลยอะตามสูตรอะ โอ้ยน้ำขุ่นอย่างนี้หมดสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่างเปล่า
เหยื่อหมด ไม่มีตัวแล้วเหยื่อหายไปไหน
หมด มาค่ะมาดูกระบอกนี้กัน จะมาไหมเนาะ ติด อะไร
เสียงเหมือนมีเลย เขย่าดูสิ มีไหม
อุ้ยมีมีค่ะมีแต่ตัวไม่ใหญ่อะ
มีอะ ตัวไม่ใหญ่ก็ยังดี เออ <laughs>
<laughs> ไปค่ะไปดูกระบอกต่อไป เรามาลุ้นกระบอกนี้กัน โอ้
โอ้
ดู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 สั่นเลยสั่นเลยดูดูหางดูหาง
โอ้หาง <laughs>
<laughs> อุ้ยหมานค่ะ ไปค่ะไปดูกระบอกต่อไปค่ะ มามามาลุ้นกระบอกนี้กันเลย
น้ำขุ่นอุ้ย
เย้
มีเปล่า
มีค่ะ
อุ้ยใหญ่ด้วย
นี่
อีกฝั่งอีกฝั่ง
นี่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 เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ตัวเหลืองอ้อยเลย ใช้ได้อยู่ตัวนี้
มาอีกแล้วค่ะไปค่ะไปดูกระบอกต่อไปกันค่ะ
มีป่ะอันนี้
ดูกันค่ะนี่
แต่บรรยากาศให้อะ
นี่
มีน้ำหนักป่ะ
มีค่ะมีมีมี
มีอ่ะ
มีตัวตัวเล็กนะเนี่ย
โอ้ไม่เล็กนั่นน่ะเห็นลักษณะนั่น
ไปค่ะไปดูกระบอกต่อไปค่ะ มาดูกระบอกนี้กัน
มีไหม
มีมีมีค่ะมี
โอ้โหหมานแทบทุกกระบอกนะ
ดูนี่ค่ะ
อืม ไป
บายไปต่อค่ะ ให้มาดูกระบอกนี้กันนะคะ อืมมีค่ะมี
มีอีกแล้วเหรอ
มี นี่ไง
โอ้แต่เหมือนตายป่ะน้ำยืด โอ้ยังไม่ตาย
ไปค่ะไปดูกันต่อค่ะ มาค่ะมาดูกระบอกสุดท้ายกัน จะมาหรือเปล่ากระบอกสุดท้าย
น้ำ ผมว่ามีตัวน้ำใสขนาดนี้
ค่อยๆถือมา
ลักษณะดูน้ำใสไม่อดอะ มีไม่มี
อุ้ยมีค่ะ
ว่าแล้วเห็นมองน้ำใสๆ
ตัวเล็กกัน
เล็กหรือใหญ่ก็มันก็ ถือว่ามีตัว
โอ้โห พอใช้ได้พอใช้ได้ โอเคค่ะไปค่ะ ไปสรุปกันที่บ้านกันค่ะ
ต้องมีการเอาน้ำกรอกปากกระบอกกันหน่อยนะครับเพราะว่า <laughs> รู้สึกวันนี้เขาจะหมาน เข้าเยอะนะครับก็ทั้งหมดเอาไปกี่กระบอกนะ
สิบเอ็ดจ้ะ
มีเข้ามาเท่าไหร่ที่ไม่เข้า
ที่ไม่เข้ามาสองกระบอกจ้ะ
โห เอาไปสิบเอ็ดเข้ามาเก้า ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ยอดแห่งความหมานเอ้าเดี๋ยวลองมาเทดู
มาค่ะมาดูกันค่ะ อุ้ย <laughs> ไม่ทันไรเลย
ตัวใช้ได้อยู่
อันนี้ไม่เข้า เรามาดูกระบอกกันต่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
โอ้ยเบลอเลยอันนี้ โอ้โห ดูเว้ย โอ้โหตัวใหญ่อะ
อู้
โอ้ โหตัวสวยๆทั้งนั้นเลย
นี่เรามาดูกระบอกนี้กัน อู้
โอ้ยตัวงามๆทั้งนั้นเลยเนาะ ตัวสวยๆล้วนๆ
มามามาค่ะนี่ นี่
อุ้ยอันนี้เท่าไหร่สองตัวหรือตัวเดียว
ตัวเดียวจ้ะ
ตัวเดียว นึกว่าสองตัว
<laughs>
นึกว่าจะหมานขนาดนั้น
มาดูกระบอกนี้กันค่ะ
อันนี้หนักตื้อเลยนะ
ใช่ นี่
น่าจะตัวใหญ่โอ้ยสองตัว
สองตัว
สองหรือสาม
สอง มั้ง <laughs> ลุ้นลุ้น
สองสามรุ่นรุ่น หนึ่งสองโอ้ยสองตัว
สอง สองตัวค่ะ
มิน่าถึงว่าทำไมมันถึงหนัก
มาอันนี้
อันนี้หนักอะ
โอ้ย <laughs> หนักหนักหนัก
นี่หนักกว่าเขาก็
มามา
มาลุ้นกันโอ้ดู
อุ้ยอุ้ย
โอ้อนาคอนดาดูใหญ่อะ เกือบเท่าข้อมือของ
โอ้โห
แม่บ้านโอ้โหเหลืองอ้อยเลยตัวนี้
มาค่ะมาดูกัน
โอ้โห
อ่านี่
โอ้โหไซส์งามๆมีแต่รุ่นสวยๆนะครับ ดู โอ้โหตัวนี้ตัวเดียวก็เป็นกิโลมั้งเนี่ย น่าจะได้เนาะตัวใหญ่
ใช่
ตัวใหญ่
มาอีกแล้วนะคะ <laughs> สุดยอด